ทองคำนะคะคือขึ้นมาด้วยเรื่องของดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะแต่ว่าทองเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของ geopolitics
อืม
เป็นฉากที่คอยเป็นปัจจัยที่มีผลอยู่ด้วยนะคะมอง outlook ของทองคำช่วงหลังจากดอกเบี้ยเป็นไซเคิลขาลงเต็มรูปแบบแล้วยังไงคะ
จริงๆ ดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยทองคำได้ประโยชน์นะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ที่มันไม่ perform เนี่ยเพราะว่าเรื่องที่บอกว่าเรื่อง geopolitical มันเข้ามาเป็นประเด็นเนาะก็แนวโน้มเนี่ยสหรัฐกับรัสเซียเองก็มีโอกาสจะคุยกันได้นะเพราะว่าถึงจุดนี้รัสเซียก็เริ่มที่จะยื่นข้อเรียกร้องแล้วว่าถ้ายุติสงครามต้องทำอย่างไรจากท่าทีก่อนหน้านี้ที่ไม่ฟังไม่คุยอะไรเงี้ยนะมันก็ทำให้เข้ากันใกล้มากขึ้นก็เหลือแต่ว่าเงื่อนไขต่างๆที่ตกลงกันเนี่ยทางยูเครนซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาจะรับได้มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังกลับเข้ามาอยู่ในการเจรจาสุดท้ายผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการหรอก มันจะเป็น compromise ของสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องอะนะ แต่มันก็เป็นภาพที่ดูดีขึ้นในแง่นี้ เพราะงั้นระยะสั้นเองทองคำอาจจะถูกกดดันด้วยไอ้เรื่อง geopolitical นี่แหละว่ามันอาจจะสงบลง แล้วก็อาจจะมีการปรับฐานลงมาได้นะ แต่ผมมองว่าระยะยาวอย่างไรเสียเนี่ยทองคำเป็นขาขึ้น เพราะว่า Central Bank โดยเฉพาะจีนเองเนี่ยเขาทำสงครามกับตะวันตกอยู่เนาะในเชิงที่ de-dollarize นะลดความสำคัญของดอลลาร์ขายพันธบัตรไปซื้อทองเนี่ยแล้วผ่านในการซื้อของเขาเองเนี่ยยาวไกลมากเลย รวมถึงเขาชักชวนเพื่อนๆด้วยเนาะชวนบริกทั้งหลายเนี่ยมาจัดตั้งกลุ่มมันเองเถอะวิธีการเดียวที่เขาจะทำให้ความน่าเชื่อถือกลุ่มนี้มันมีได้เนี่ยคือคุณจะต้องมีทองให้เยอะเพราะคุณไม่ได้มีเทคโนโลยีมากคุณมีทองคุณก็มีความน่าเชื่อถือก็เลยมองว่าทองเนี่ยยังเป็นสิ่งครับที่เป็นการต่อสู้แล้วกันนะในเชิงเศรษฐกิจว่าถ้าประเทศเกิดใหม่อย่างจีนอย่างบริกจะสามารถขึ้นมามีบทบาทในการค้าโลกได้อะเขาก็ต้องยึดอะไรที่คนเชื่อถือมานานๆนั่นคือทองคำนี่แหละก็เลยมองว่าถ้ามันย่อลงมาจากเรื่องของ geopolitical ที่มันสงบลงเนี่ยก็เป็นโอกาสในการสะสมระยะยาวนะผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันกันของทองคำในฟากตะวันออกนะกับฟากตะวันตกเนี่ยเขาก็จะไปทางสินทรัพย์ดิจิทัลนะแต่ว่ากว่าที่เราจะรู้ผลว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วใครจะแพ้ใครจะชนะเนี่ยมันอีกหลายปี5ปี10ปีนู่นแหละเพราะงั้นในระหว่างนี้ทั้ง2สินทรัพย์เนี่ยมันจะได้รับความสนใจ